นี่แทนลูกมั่นใจใช่ไหมว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ก็พ่อบอกเองไม่ใช่เหรอครับถ้าเกิดว่าผมไม่เปิดเผยตัวต,วตวนออกไปเป็นลูกพ่อพ่อจะยอมให้ผมแต่งงานกับแอร์สามปีแล้วนะพ่อยินพ่อแตแอร์แอร์ไม่ใช่ผู้หญิงที่เห็นแก่งเงินจัดนแต่ว่าลูกนี่ถ้า <c oughs> พ่อไม่อยากไปงานแต่งผมเนี่ยไม่เป็นไรนะผมก็ไม่อยากได้ยินพ่อพูดถึงแอร์ <c oughs> เดี๋ยวกันยังไงพ่อกับปหลังจากที่งานแต่งเสร็จเนี่ย พ่อจะยกหุ้นทั้งหมดในบริษัทให้แกเจอแล้วฮ้เดี๋ยวไปใส่ให้เจ้าสาวเร็วเร็วเรวกลับมาเลยจะพากันออกไปไหนอ่ะยังไม่ได้จ่ายค่าพาออกนอกบ้านเลยนะแอลลมบอกไปเลยอ่ะคือถ้าจะพาออกจากบ้านได้อ่ะก็ต้องเพิ่มเงินอีก หกหมื 6, น่นหกพันนะแต่ว่าค่าสินสอดทั้งหมดหนึ่งแสนแปดไม่มีค่าอย่างอื่นใช่ไหมค่าสินสอดก็ส่วนค่าสินสองค่าพาออกนอกบ้านก็ต่งางหากมันเป็นกฎของบ้านเราเฮ้ยเทนบางคุแต่งางานนะตี้คุแต่งยเนห้าร้อยวยก็จ่าย,านนาย,เ,ยเป็นที่ท,ทีอ่ะใช่แบบนี้เทนโดเนเล่นแล้วจะไปเปรียบเทียบครอบครัวอื่นไม่ได้หรอกนะแอร์เนี่ยทั้งสวยขาวสูงแถมยังเป็นแอร์โฮสเตสด้วยเทนจ่ายเยอะหน่อยจะเป็นอะไรไป คุณแม่ครับเธอผมได้พกตั้งสดมาจะเทียริบมาให้ไม่ได้เอาเงินสดมาก็อ,ออกไปกดสิแต่พิธีจะเริ่มจุดเอดโมงแล้วนะอย่าช้าแล้วกันงั้นเอฟส่งงนตังค์ให้หน่อยดิบาทอจู่ในรถอะ่ะจะส่งมาหาให้โอเคเงินค่าเสียสายผมก็ให้ไปทั้งหมดแล้วส่วนเงินเก็บของผมก็เหลือแค่สามหมื่นส่วนเหลือน แต่งงานอยู่แล้วยังจะติดเงินอีกเหรอไปหายืมมาสิอะไรอะ่ะนี่สรุปจัดงานแต่งหรือจะขายลูกสาวกินกันแน่อะ่ะเทนฉนวบ้านเนี้ยสูบเลือดสูบเนือกันมากเกินไปแล้วนะแอร์ฉวนว่าเรารีบไปที่โรงแรมก่อนไหมแขกมอเตอรเต็มแล้วนะเทนที่เทนหลักแอร์จริงหรือเปล่าเนี้ยเงินแค่นี้เทนไปหาย,ยืมคนอื่นมาไม่ได้เลยเหรอมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแอร์เทนสัญญานะว่าเทนจะให้แอร์ย้อนหลังอนะ่ะแต่ว่าตอนนี้เรารีบไปที่งานแต่งก่อนไหมไม่กลัวแขกงหัวล้อใส่เอารอ เทนกลัวขายขี้หน้าคนอื่นแต่การที่เทนจะให้เงินแรอแค่สามหมื่นแล้วจะพายออกไปง่ายๆแบบเนี้แล้วไม่กลัวแรอขายขี้หน้าคนอื่นเขาบ้านแล้วไงถ้าเทนไอที่จะไปยืมเงินคนอื่นเขนานะก็ะไปหากู้นอกระบบมาดิแค่งานแต่งงานแร์ต้องให้เทนไปกู้เงินนอกระบบเลยเหรอแรอแม่บอกแล้วใช่ไหมหาผัวเนี่ยให้มันดีกว่านี้หน่อยไม่รู้อะถ้าวันนี้เทนหาเงินมาไม่ครบก็ไม่ต้องแต่ง Hey, แต่งงานกับแอร์เนี่ยเป็นบุญของเธอแล้วนะไปหายืเงินมาสิไปไม่คิดเลยนะว่าแอร์จะเป็นคนแบบนี้ครอบครัวของเราเนี่ยกำลังจะทำงานร่วมกับบริษัท JTP ถ้าเธอไม่แต่งงานกับแอร์ตอนนี้นะ <S <S ฉันจะให้แอร์แต่งงานกับผู้ชายที่รวยกว่าโอยบริษัท j t ท,ทีเนี่ยบริษัทใหญ่มากเลยนะไม่แปลกใจเลยทำไมป้าเขาถึงอ้อนดีขนาดนี้คือจะนเทศสัญญาบริษัทดังเลยไม่ควรรังแกคนแบบนี้ปะวะ งานกับแอเนี่ยมันก็ดีเท่าไหร่แล้วฮะก็อีเงินแค่หกหมืกแค่เนี้ยทำไมนี่เป็นยาหากให้เอางี้แล้วกันแอดจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะเห็นแก้วรอสองคนพบกันมาสปีเทนไปหาเงินมาให้ครบภายในหนึ่งชั่วโมงแล้วแอดจะยอมแต่งงานกับทเทนหมือนเดียไม่ต้องเลยผมขอเงินค่าสินสอดทั้งหมดคืนผมไม่แต่งเทนว่าไงนะ ลูกสา,า,าคนไม่รู้เรื่องเลยนะลูกชายฉันบอกว่ายกเลิกง,งานแต่งงานไงแม่ได้ยินเลยแล้วนี่ยังมีหน้ามาบอกว่าลูกฉันไม่เหมาะกับลูกสาวเพราะทำไมพ่อไม่ไปของพ่อเตือนเลวใช่ไหมแต่ก็เถอะไม่เป็นไรนะลูกถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตก็แล้วกันพวกเขาตั้งหาที่ไม่เหมาะกับลูก แอมยังมาดูมินเยียดยาเหมือนแบบนี้เนี่ยเอาเงินค่าสินสอดคืนมาเลยหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทคืนไหมหมดนึกว่าใครฉันไม่เคยรู้จักพ่อของเธอเลยนะฉันคิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนไม่มีพ่อไม่มีแม่ไหนเทนเคยบอกกับแอนไม่ใช่หรอว่าพ่อแม่เทนเนี่ยเป็นชาวนาแล้วทำไมแต่งตัวแบบเนี้ยอ๋อไอเสื้อผ้าที่ใส่อยู่เนี่ยคุณลุงไปเช่ามาหรอคะ แต่ต่อให้แต่งตัวดีแค่ไหนเนี่ยกลิ่นขูดนสับควายมันยังชัดอยู่เหมือนเดิมเลยอยากจะได้เงินคืนเหรอคะสั่นไปเลค่ะฉันว่านะคุณเนี่ยนอนอยู่บ้านดีกว่าเพราะว่าลูกชายคุณเนี่ยกอีกแค่เงินไม่กี่หมื่นยังหาไม่ได้เลยน,นี่มันชันจะมากเกนินไปนะคะทำไมแค่ได้เซ็นสัญญากับบริษัทเจทีพีนิดหน่อยเนี่ยต้องปากดีขนาดนี้เลยเหรอแบบนี้เขาเรียกว่าโกงค่าสินสอดเลยคะแล้วทำไมแกสองคนเป็นใคร ฉันขอเตือนนะออกไปเลยออกไปสิเพนเดี๋ยวไปยอมพวกมันะเวยพวกกูไปก่อนพอเดี๋ยวเฉยเดี๋ยวรู้เรื่องฮัลโหลคุณเลขาช่วยส่งคนมาที่นี่ด่วนเลยนะแล้วผมขอยกเลิกการเซ็นสัญญาระหวา TP, ่าง j t p กับบริษัทในเครือของคุณแอร์ถ้าหากมีบริษัทไหนยังดื้อดึงกันไปเซ็นสัญญากับ บริษัทในเครือคุณแอร์แล้วก็ถือว่าเป็นปฏิปักษ์กับบริษัทเราเข้าใจนะ <c oughs> ไอ้หนวดกับไอ้ลูกเนี่ยนะนี่ใส่คล้ายกันเลยความรู้ความสามารถไม่มีเอาหน้าอย่างเดียวถ้ามาเป็นอวดเบ่งว่าบริษัท JTP จะยกเลิกสัญญา <c oughs> <c oughs> นี่มีบปัญญาจ้างบริการหรือเปล่าฮะนะั่นแ่ะสิแม่ดูสภาพตัวเองด้วยเทน เทนกับพ่อของเทนเนี่ยเหมือนกันเต้เลยเนาะช่างเถอะแอดจะให้โอกาสเทนอีกครั้งหนึงก็ได้คุกเข่าขอโทษแอดแล้วก็ให้พ่อของเทนคุกเข่าขอโทษแม่ของแอดมีรถจอดอยู่หน้าบ้านเราหลาย10คันเลยครับแถมมีบริการอีกเพียบเลยพวกเขาบอกว่าเป็นคนของบริษัท JTP ครับแอะ ตอะ็เช้าพี่แพทริเขาไปคุยสัญญากับทางบริษัท JTP ไงขากับทางบริษัทเขาอาจจะมาส่งพี่แพก็ได้จริงด้วยพวกแกสองคนพ่อลูกเนี่ยเจอดีแน่นึกว่าจะเก่งที่ไหนได้กระจกอ้าวพี่แพทมาแล้วเหรอคนจากทางบริษัท JTP มาส่งพี่ใช่ปะ แล้วยังไงพี่ได้เซ็นสัญญาเขาไหมน้องเหงสวยเอ้ยนี่แกบ้าไปแล้วเหรอก็บ้าไปแล้วสิแม่นี่แอรแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าแกไม่มีปัญหากับใครมาแกลุกไหมบริษัทเจนีพียกเลิกสัญญากับบริษัทเราหมดเลยนี่แกไปสร้างเรื่องอะไรวะอา้าวจับคนนี้ใครอะสรางประธานใครใครประธานก็ยืนหัวรถนี่เลยแม่ คือผมว่ามันต้องมีเรื่องอะไรเข้าใจผิดแน่ๆเลยครับหรือว่าน้องสาวผมเข้าไปทาให้ท่านประธานไม่พอใจหรือเปล่าครับเอางี้ไหมครับท่านประธานมีลูกชายเนียครับงั้นให้ลูกชายท่านประธานมาแต่งงานกับน้องสาวผมไหยครับเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันครับก็วันนี้เป็นวันแต่งงานของน้องสาวคุณแทนนะจะเบาก็ยิงนี่ไอ้ทนเนี่ยนะครับไอ้แทนเป็นแค่ลูกชาวนาจะเทียบอะไรกับลูกชายท่านหรอครับ น้องสาวผมเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งทำงานเป็นแอร์โฮสเตสด้วยนะครับเขาเป็นลูกชายของผมเราเกือบจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะท่านประธานครับเดี๋ยวก่อนสิครับท่านท่านประธานเทนเทนอย่าถือสาแอร์เลยนะแอร์ขอโทษแอร์ขอโทษแทนแม่ด้วยเราเรากลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมหมเทนนะจะได้นะจะไม่น่าเกิดในครอบครัว